สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตลาดไม่วาย by ทีวีอีสานนะคะ วันนี้พบกับดิฉันนภาพรตอพลค่ะ คุณผู้ชมเองก็สามารถที่จะติดตามรับชมรายการตลาดไม่วาย by ทีวีอีสานผ่านทางหน้าจอทีวีที่บ้านได้เลยนะคะ เพียงแค่คุณผู้ชมกดไปที่หมายเลข สิบเอ็ด ค่ะ หรือว่าจะติดตามผ่านทางออนไลน์ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะติดตามกันได้ ผ่านทางแฟนเพจ Facebook ของทีวีอีสานนะคะ เพียงแค่พิมพ์เข้ามาที่คำว่า NBT UBON นะคะ ก็สามารถที่จะชมไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ หรือว่าจะชมรายการตลาดไม่วายย้อนหลังก็เข้าไปที่ช่อง YouTube ของ เอ็น บี ที สิบเอ็ด อุบลก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งก็เป็นรายการที่นำเสนอเรื่องของสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องของการยกระดับนะคะคุณภาพชีวิต แล้วก็เป็นการต่อยอดผลิตภัณฑ์ให้กับชุมชน ให้กับผู้ประกอบการ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการรายเล็กรายย่อยนะคะ สามารถที่จะเป็นสื่อกลางให้กับการนำเสนอได้เลยนะคะ วันนี้เราทำการเปิดตลาดด้วยการนำผู้ประกอบการต้องบอกว่าเป็นผู้ประกอบการคนรุ่นใหม่นะคะ ที่มีการสืบต่อเรื่องของอาชีพจากบรรพบุรุษนะคะ นั่นก็คือเรื่องของสมุนไพรแล้วก็มาต่อยอดนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพดูแลผิวหน้าโดยเฉพาะเรื่องของการเขาเรียกว่าแต้มไฝนะคะสำหรับวันนี้ใครที่อยากจะเขาเรียกว่าไม่อยากมีไฝอยู่บนร่างกายแล้วสามารถที่จะมาปรึกษากับกลุ่มนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ได้รับเกียรติจากนะคะคุณปักเกอร์นะคะ นั่นก็คือคุณสิทธินันท์ธนโรจน์ชัยกุลค่ะ คุณปักเกอร์เป็นหุ้นส่วนผู้จัดการด้านการตลาดนะคะ ของกลุ่มสมุนไพร N Herb Product นั่นเอง ซึ่งวันนี้เดินทางมาร่วมรายการกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่กุ้ง
ค่ะอันนี้คือน้องปักเกอร์นะคะถือว่าเป็น
ครับ ปาร์เกอร์อ่าปาร์เกอร์ ครับ
ทายาทแล้วก็เป็นคนที่สืบต่อเรื่องของสมุนไพรของของครอบครัวด้วย
ครับผม
ถามหน่อยว่าปักเกอร์จริงๆแล้วคือได้ได้คุยกันก่อนที่จะเข้ารายการคือเป็นคนรุ่นใหม่
ครับผม
ทีนี้เรื่องของสมุนไพรกับความงามหรือว่าการมาดูแลเรื่องของผิวพรรณอะไรอย่างเงี้ยเราเรามีความชื่นชอบอยู่แล้วหรือเปล่าเรื่องของสมุนไพรแบบนี้เราถึงได้มาเข้าวงการนี้อะคะ
จริงๆอะผมชอบดูแลตัวเองนะ เป็นคนชอบดูแลตัวเอง เพราะว่าเรื่องสุขภาพนี่สำคัญมากๆ โดยเฉพาะสุขภาพผิว
ค่ะ
เราต้องมาพบปะผู้คนอีกมากมายใช่ไหมครับ บางคนเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบหรอกเวลามีไฝมีขี้แมลงวันบนหน้า
ค่ะ อืม
หรือมีกระเนื้อบนหน้า
ค่ะ
ต้องมองหาคลินิกแล้ว แต่จะทำยังไงให้เขาเข้าถึงง่าย ทำเองได้ที่บ้านนะครับ แล้วก็เป็นสมุนไพรธรรมชาติ ไม่เป็นอันตรายต่อผิว อืม แล้วทีนี้ผมได้ อ่า ได้มาเจอคุณแม่แล้วกัน ตอนนั้นคุณแม่ก็ทำพัฒนาสินค้าตัวเนี้ยมาอย่างยาวนานเลยนะ
ค่ะ
พัฒนามาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนเมื่อก่อนบรรจุภัณฑ์ไม่ใช่แบบนี้
ค่ะ
บรรจุภัณฑ์เนี่ยจะเป็นแบบใส่กระปุกธรรมดา แล้วก็เอาไปวางจำหน่าย สุดท้ายแล้วเนี่ยลูกค้าเขาให้ผลตอบรับเนาะ กระแสตอบรับแล้วก็พึงพอใจมาก
อืม
ๆ เลย จนกระทั่งคุณแม่เข้าร่วมหน่วยงานพัฒนาต่าง ๆ อืม จนออกมาเป็น พรอดักต์ ตัวนี้ แล้วก็ได้บรรจุภัณฑ์ตัวนี้ออกมาครับ
ค่ะ
ลูกค้าเขาก็ อ่า อยากจะให้เราสานต่อ คุณแม่ไม่ได้บอกว่าอยากจะให้เราสานต่อ แต่ว่าลูกค้าเนี่ยแหละครับ
ค่ะ อืมลูกค้า
ตอนที่เราไปใช่ ตอนที่เราไปออกบูทกับคุณแม่ ลูกค้าขอเลยว่า "น้อง น้องต้องรับช่วงต่อนะ สินค้าตัวเนี้ยจะจางหายหรือเลือนรางหายไปไม่ได้ ต้องอยู่ต่อ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ดีอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
อืม
ส่งต่อไปถึงทุกคนให้ได้" อา เราก็เลยคิดว่าต้องส่งสินค้าตัวนี้แหละไปให้ถึงมือลูกค้าทุก
ค่ะ
ๆ คน อา
ถือว่าเป็นการการันตีจากลูกค้านะคะไม่ได้การันตีจากผู้ประกอบการเองนะคะ
ครับ ใช่
ถ้าหากว่าใครเคยใช้ผลิตภัณฑ์ของหน่อยสมุนไพร N Herb Product นะคะ แล้วก็ในแพลตฟอร์มของ TikTok เนี่ย จะเห็นคนที่เขาไปดูไปใช้บริการเยอะมากๆนะคะ
ครับ
ล่าสุดเห็นบอกว่ามีท่าน เอ่อ มทหนึ่งด้วยนะ
อามทหนึ่ง
ไปเยี่ยมชมที่บูธด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในระดับของชุมชน แล้วก็ก้าวสู่ในระดับประเทศด้วย
ครับจะว่าเยี่ยมชมเฉย
นะคะ
ๆ ไม่ได้ ท่านใช้บริการด้วย
ใช่ไหมคะโอ้โห
ใช่
นะคะ ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่การันตีจากลูกค้าจริงๆ
แล้วก็ ใช่ มทสี่
ค่ะ
ก็ได้เข้าไปเหมือนกัน
ค่ะ
ทั้ง ม. เนอ อ่า มทหนึ่ง แล้วก็ มทสี่ นะครับ ถ้าไปไล่ดูใน TikTok พิมพ์ว่าหน่อยสมุนไพร หรือ N Herb Product Official ก็จะเจอทันที
ค่ะ
จะเป็นเสียงตอบรับจากลูกค้าทุกคนเลยนะครับ ไม่ใช่เสียงตอบรับจากผู้ประกอบการอย่างเดียวว่าสินค้าตัวนี้ดีจริง แต่เป็นเสียงตอบรับจากลูกค้า แล้วก็ให้ความพึงพอใจมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อยากให้ลองไป search ดูจริง ๆ นะ เพราะว่าตัวเนี้ยทำมาจากสมุนไพรจริง ๆ อะครับ ส่วนประกอบหลัก ๆ ของเขาก็คือเป็นเปลือกหอยกับลิ้นทะเล นะครับ ลองศึกษาดูข้อมูลได้เราจะจุด
อืมค่ะ
อ่า จดอนุสิทธิบัตรเป็นสูตรเฉพาะของทางแบรนด์นะครับ วิธีใช้เขาไม่ยาก
ค่ะ
ครับ เปิดออกมาในซองพี่จะเจออยู่ สอง ตัวนี้
อืม นะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูหน่อยนะว่า ว่านี่คือผลิตภัณฑ์ แล้วก็นี่คือแพ็กเกจนะคะ ของหน่อยสมุนไพร
อา
N Herb Product นะคะ
อาใช่
ถามก่อนว่าจริงๆแล้วเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรามีการต่อยอดมาจากคุณพ่อคุณแม่นะคะเป็นเป็นอุตสาหกรรมภายในครอบครัว
ครับผม ใช่
นานแล้วกี่ปีแล้วคะที่ ที่เรามีการทำธุรกิจประเภทนี้มา
ที่ผมทำเลยใช่ไหมครับ เอาเฉพาะช่วงเวลาที่ผมทำตอน ตอนแรก ๆ อะ ตอนนั้นผมอายุ สิบสาม
ค่ะ
อืม
สิบสามนี่อยู่ประมาณสักมหนึ่ง
ช่วงปิดเทอม ม. หนึ่ง
เออ
ครับ ผมก็ติดตามคุณแม่ไป เพราะว่าถ้าเราอยู่บ้านเนี่ยไม่มีใครอยู่ด้วย คุณแม่เลยต้องหิ้วเราไปด้วย
ค่ะ อืม
เราก็ไปด้วย
ก็ได้เรียนรู้ได้ซึมซับไป
ใช่ ซึมซับมาเรื่อย ๆ ตอนนั้นเราไม่ได้คิดอะไร
แล้วณตอนนั้นที่ ที่ไปกับคุณแม่เนี่ย คุณแม่มีผลิตภัณฑ์ตัวเดียวนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ครับ มีอีก มีเพิ่มอีกเหล่านั้นเลย ก็คือเดี๋ยวผมค่อยเข้าเรื่องตัวนั้น
อืมค่ะ
ตัวนี้เดี๋ยวเราจะ ไปตัวนี้ก่อน เพราะว่าเป็นตัวที่ดึงดูดใจลูกค้าให้เดินเข้ามาหาเรา
ค่ะ
ก็คือตัวนี้เลย
ค่ะ
นะครับ ตอนนั้นอยู่ที่งานศูนย์ประชุมนานาชาติ มอ หาดใหญ่ นานมาแล้ว ลูกค้าเขามองเห็นว่าร้านเราเนี่ยแต้มไฝ ขี้แมลงวัน กระเนื้อ ติ่งเนื้อได้ ลูกค้าเขามีปัญหาเหล่านั้นพอดี
อืม
ก็เลยได้เดินเข้ามาหาเรา ตอนนั้นคุณแม่ติดลูกค้าอยู่
ค่ะ
ซึ่งด้วยความเราเป็นเด็กอะครับ เราก็ไม่รู้ว่า
เราก็คือรับลูกค้าเลยตั้งแต่อายุ
ใช่
สิบสามขวบ
ใช่
แล้วเป็นยังไงบรรยากาศ ณ ตอนนั้น
ตื่นเต้น เราไม่รู้จะตอบลูกค้ายังไง มันจะแบบนี้ครับ แบบนี้ครับ เราจะชี้อย่างงี้ <chuckles> ก็คือคุณแม่เนี่ย
อืม
อ่า แต้มลูกค้าอยู่ แต่ว่าเราเนี่ยไม่รู้ว่าจะตอบลูกค้ายังไง จนกระทั่งวันนั้นแหละ เราได้ศึกษาเลย ศึกษาเลยว่าเราจะตอบลูกค้ายังไง ตอบแบบไหน เพราะว่าไม่มีใครเนี่ยที่จะตอบลูกค้าได้แล้ว มีแค่เรายืนอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วลูกค้าก็เยอะมาก ๆ ด้วยอะครับ สิบ ท่าน เก้าอี้นี่นะปิดทางเดินหมดเลย
ค่ะ
เฉพาะร้านเราเนี่ยครับ
โอ้โฮ
ต ตั้งเก้าอี้เรียงยาวเลยตรงนั้นน่ะ อยู่ด้วยกัน สอง คน ข้าวก็ไม่ได้กินกันเลย
อืม
อืม ทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับ แต้มแต่ไฝทั้งวันวันนั้นน่ะอืม
ค่ะ
เราก็เลยศึกษาเกี่ยวกับสินค้าตัวนี้เลยว่าทำยังไง จะต้องตอบลูกค้าแบบไหน เวลาคนเขาเข้ามาตอบเราจะตอบยังไง ศึกษาจากลูกค้าตรงนั้นเลยครับ แต่ลูกค้าเขาเข้าใจเรานะตอนนั้น
อืม
ด้วยความที่เราเป็นเด็กอะครับ แต่เราตอบคำถามเขาได้
ค่ะ อืม
เขา เขาซื้อสินค้าทุกตัวที่อยู่บนชั้น ที่อยู่ ที่วางจำหน่ายตรงนั้นเลย
ค่ะ อืม
อืม เราก็เลยมองเห็นแล้วว่า เอ๊ หาการ ค้าขายสินค้า แล้วก็สมุนไพรตัวนี้ที่ช่วยเหลือลูกค้าได้ เขาคงมองเห็นว่าสินค้าเนี้ยช่วยเหลือเขาได้จริง ๆ อืม ถึงจะตัดสินใจซื้อ
ค่ะ
อาจจะไม่ใช่เพราะเราก็ได้ อาจจะเป็นเพราะตัวสินค้าด้วยส่วนหนึ่ง
อืม เป็นเพราะตัวสินค้าเอง
ใช
นะคะก็
่
ก็ถือว่าได้ ได้เรียนรู้งานมาตั้งแต่เป็นเด็ก เป็น เป็นเด็กเลยนะคะ ที่ได้ติดตามคุณแม่ก็ได้เรียนรู้งานไปโดยอัตโนมัติเลย
ใช่ ใช
ก็เลยมีการซึมซับแล้วก็รักในงานที่จะทำต่อด้วย
่
เป็นอุตสาหกรรมครอบครัวแบบนี้ เรื่องของโรงงานการผลิตหรือว่าการจำหน่ายอะไรต่างๆ ใครมาช่วยบ้างตรงนี้คะ
ก็ส่วนใหญ่จะมีหน่วยงานกรมการพัฒนาชุมชนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อุตสาหกรรมต่าง ๆ ที่เข้ามาช่วย ที่เขาเกี่ยวกับกรมส่งเสริมอะครับ
ค่ะ
อืม ได้เข้ามาช่วยเกี่ยวกับจุดนี้ เมื่อก่อนเนี่ย อ่า มาตรฐานยังไม่ได้มีมาก แต่พอเราเริ่มเข้าหน่วยงานให้เขาช่วยเหลือเกี่ยวกับจุด ๆ นี้อะครับ เราก็เริ่มมีมาตรฐานมากขึ้น ๆ
ค่ะ
เพราะว่าก่อนที่จะส่งสินค้าไปหาลูกค้าเนี่ย สินค้าต้องดีจริง ๆ
อืม
ถ้าไม่ผ่านตาผมแล้วไม่ผ่าน คิว ซี ก็คือ
อืม
ผมโละทิ้งเลย
ก็คือต้อง ต้องผ่านเรา
ใช่ต้องผ่านผมทุกล็อต
นะคะ ทุกผลิตภัณฑ์เลยทุกล็อตเลยนะคะถามก่อนว่า
ทุกล็อตถูกต้องครับ
อ่า ใครที่กำลังชมรายการอยู่ตอนนี้ และที่สำคัญก็ ก็คืออยากจะเปิดใจ แล้วก็อยากจะลอง เขาเรียกว่าที่ผ่านมาบางคนก็อาจจะลองไปทำเลเซอร์ ไปทำอะไรมาแบบเนี้ย
อืม
อยากจะลองเป็น เขาเรียกว่าเป็นการแต้มไฝแบบทางเลือกแบบเนี้ย มี อย. ไหมคะผลิตภัณฑ์ของเรา
สินค้ามี อย. ครับ
สินค้ามี อย.
อืม
ไว้ใจได้เลย
ใช่ มีเลขจดแจ้งเป็นที่เรียบร้อย ตรงเนี้ยสูตรเฉพาะของทางเราเนี่ยเป็นสูตรสมุนไพร
ค่ะ
ครับ ซึ่งสูตรสมุนไพรตัวเนี้ยในการแต้มพวกไฝ พวกขี้แมลงวัน กระเนื้อติ่งเนื้อเหล่านี้ครับ เราจะทำเพียงวันเดียว ทำแค่รอบเดียวพอนะฮะ
อืม
แล้วเราก็รอเขาเป็นสะเก็ดหลุดเองประมาณ สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด วัน ขึ้นอยู่กับสภาพผิวแต่ละบุคคลเลย
อืม
ผิวแต่ละคนไม่เหมือนกัน เราต้องบอกระยะเวลาประมาณนี้
ค่ะ อืม
นะฮะ หลังแต้มใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยฮะ จุดนั้นมันอาจจะยังติดอยู่ แต่อย่าเร่ง อย่าเร่งเขานะฮะ ห้ามแกะเด็ดขาด
ค่ะ
เออ ตอนที่เป็นสะเก็ดนี่ห้ามแกะถ้าแกะนี่เป็นเรื่องเลยนะฮะ
เออ
เราต้องรอให้เขาหลุดเอง
อืม
นะฮะ แค่นี้เลย ลักษณะคล้ายๆการทำเลเซอร์
อืม
แต่สินค้าวันนี้นะฮะ จากปกติราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ ใช่ไหม
ค่ะ
ผมจัดโปร ห้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วปกติถ้าพี่ไปเลเซอร์ หนึ่งจุดเขาจะคิดประมาณ ห้าร้อย
ค่ะ
แต่ตัวนี้ ห้าร้อยเก้าสิบ ทำได้ถึง แปดสิบ จุด
แปดสิบ จุดใช้ได้ทั้งครอบครัวเลยนะ
ถูกต้อง ถูกต้อง
โอ้โหนะคะคุณผู้ชมคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ที่สำหรับใครอยากจะเขาเรียกว่าอยากจะเอาไฝอยากจะลาก่อนไฝตรงจุดที่เราอาจจะไม่ได้ต้องการอาจจะลองเปิดใจแล้วก็มาลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าบางทีแล้วเราอาจจะมองไม่เห็นว่าเอ๊ะเราต้องทำยังไงต้องแต้มจุดแต้มไฝตรงที่มันเป็นไฝยังไงแล้วมันจะหลุดออกยังไงเดี๋ยววันนี้ปาร์เกอร์จะสาธิตให้ดูด้วย
อืม สาธิตเลยดีกว่า
นะคะ และที่สำคัญก็คือถ้าสมมติว่าอยู่ในอยู่ในอยู่ในไลฟ์ของ TikTok เนี่ย
ครับผม
จะทำยังไงเบื้องต้นเนี่ยเปิดไลฟ์ทาง TikTok ให้ด้วยได้ไหม
ได้
โอเคเลยนะคะถ้างั้นเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันก่อนแต่ว่าช่วงหน้าเดี๋ยวจะมาแต้มไฝให้กับคุณผู้ชมได้ดูขั้นตอนว่าต้องทำยังไงรักษายังไงและที่สำคัญเดี๋ยวจะไปทักทายคุณผู้ชมผ่านทางแพลตฟอร์ม
ได้
TikTok กันด้วยอ่ะช่วงนี้พักกันก่อนค่ะ
ครับฮัลโหลฮัลโหลครับได้ยินไหมฮะครับจากไหนเนี่ยฮัลโหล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 ใครเนี่ยฮัลโหลอะไรอ่ะโทรมาไม่พูดอ่ะแล้วฮัลโหลไปก็ไม่ได้ยินติดต่อเรื่องอะไรก็จะไม่รู้เรื่องกันเลยนะเนี่ยเออเฮ้ยได้ไงอ่ะหายไปไหนต้องสามหมื่นยังไม่ได้กดอะไรเลย
ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น เนื่องจากการเผาไหม้ของเครื่องยนต์ การเผาวัสดุการเกษตร ไฟป่า และกระบวนการอุตสาหกรรม ถ้าเข้าไปถึงถุงลมในปอด เป็นผลทำให้เกิดโรคระบบทางเดินหายใจ และโรคปอดต่างๆ ทำให้การทำงานของปอดเสื่อมประสิทธิภาพลง เราสามารถช่วยลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ง่ายๆ เช่น งดเผาขยะ งดจุดธูป เปลี่ยนมาใช้ธูปไฟฟ้า ติดตั้งเครื่องฟอกอากาศ ปลูกต้นไม้ฟอกอากาศ ลดการใช้รถยนต์ส่วนบุคคล หมั่นเช็คสภาพรถเพื่อลดควันดำ หมั่นทำความสะอาดบ้าน แค่นี้ก็ช่วยโลกช่วยเราให้ปลอดภัยจาก พี เอ็ม สองจุดห้า ได้แล้วนะครับ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว ต่อค่ะคุณผู้ชมคะกับรายการตลาดไม่วาย by ทีวีอีสานนะคะ เราอยู่กันกับกลุ่มหน่อยสมุนไพร N Herb Product นั่นเองจากต้านสุมอุบลราชธานีค่ะ วันนี้เดี๋ยวให้น้องปักเกอร์นะคะซึ่งก็เป็นหุ้นส่วน
อา ครับ
นะคะของหน่อยสมุนไพรได้ขึ้นไลฟ์หน่อยอ่า TikTok ขึ้นแล้วนะคะ TikTok ชื่อช่องอะไรคะ
ขึ้นแล้วนี่ไง นี่ เอ อ หน่อยสมุนไพรครับฝากพี่
หน่อยสมุน
ๆ ทุกท่านด้วยนะครับ เข้าไปรับชมทางไลฟ์สดได้เลยทาง TikTok นะครับ พิมพ์ว่าหน่อยสมุนไพร N Herb Product Official
ถ้าสมมติเราเข้าไปแล้วเราทักทายเราเรามีการนำเสนอเรื่องของ
อย่างงี้ก็ได้
Product ของเรายังไงบ้างคะ
ก็คือเรา เวลาเราเข้าไปนะครับ เราก็จะนำเสนอ พรอดักต์ สอนวิธีการใช้ลูกค้าที่ถูกต้อง
ค่ะ
ครับ ลูกค้าจะเป็นไฝ เป็นกระ เป็นขี้แมลงวัน จุดด่างดำ เราก็จะสอนวิธีแต้มที่ถูกต้องให้ว่าคนไหนใช้ถูกต้อง คนนั้นจะหน้าสวย
ค่ะ
อืม
อืม
สวยในเร็ววันเร็วคืนเลย สวยทันสงกรานต์ ใครที่อยากไฝ ขี้แมลงวัน กระเนื้อ ติ่งเนื้อหลุดนะครับสินค้าตัวนี้ช่วยพี่ได้ก่อนสงกรานต์
อ๋อ
เออ ตอนนี้เราอยู่ในรายการนะ แต่ว่าผม ผม โชว์สินค้าใน
อืม
ทางไลฟ์สดไปแล้วตอนนี้ <laughs> อะ
ค่ะ ค่ะอ่าอันนี้ก็คือเป็นการไลฟ์นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทีมงานเอาเอากล้องกลับไปได้เลยนะคะนี่คือเป็นการไลฟ์ผ่านทาง
ถูกต้อง อะมา เดี๋ยวๆถูกต้อง
TikTok นะคะของของกลุ่มสมุนไพรอ่าสมุนไพรหน่อย N Herb
N Herb Product
Product นั่นเองนะคะถือว่าเป็นสมุนไพรที่อยู่ในชุมชนแล้วก็มีการยกระดับนะคะเป็นอาชีพต่อยอดมาจากบรรพบุรุษนะคะณปัจจุบันนี้นะคะถือว่าเป็นที่รู้จักทั่วประเทศแล้วมีวางจำหน่ายที่ไหนบ้างคะ
อา หน่อยสมุนไพร ครับ ถูกต้อง ตอนนี้จริง ๆ เรายังไม่ได้วางจำหน่าย เราจะเน้นตรงที่ตัวแทนในแพลตฟอร์มนะครับ ตัวแทนออนไลน์เขาจะช่วยกระจายสินค้ามันจะรวดเร็วมากกว่า
มีการปักตะกร้า
ถูกต้องครับ
ด้วย
เดี๋ยวอนาคตเราจะมีการทำ Affiliate นั่นก็คือในหน้า TikTok
อืม
ไม่ต้องสต๊อกสินค้า
ค่ะ
เพียงแค่นำสินค้า หนึ่ง ซองไปรีวิวนะครับ พอรีวิว รีวิวเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาจะปักตะกร้า ลูกค้าสามารถสั่งซื้อผ่านตรงนั้นได้เลย นะครับ
อืมอันนี้ก็คือถือถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางสำหรับใครที่อาจจะกำลังมองหาอาชีพว่าจะทำอาชีพอะไรในช่วงนี้นะคะ
อืมแค่นี้เองง่ายๆ ถูกต้อง
ออนไลน์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเช่นกันถือว่ามีเม็ดเงินหมุนเวียนแบบเฟื่องฟูมากๆเลยสำหรับใครที่สามารถที่จะมีวิธีการยังไงเพื่อที่จะให้ได้มาตรงนั้น
ครับผม ครับ
หนึ่งในนั้นก็คือหน่อยสมุนไพรวันนี้เดี๋ยวเขาจะมีการเพิ่มเป็น Affiliate ให้ด้วย
อืมใช่
นะคะ และนอกจากนั้นตอนนี้สำหรับใครที่อยู่ในแพลตฟอร์มของ TikTok แล้วก็เป็นเขาเรียกว่า เอ่อเป็น creator หรือว่าเป็นนายหน้า
Creator
TikTok ก็สามารถจะปักตะกร้า
ใช่ครับ
อาของหน่อยสมุนไพร N Herb Herbal ได้เลย
อา
นะคะก็ถือว่าโอ้โห เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะเพิ่มรายได้ด้วยนะคะทีนี้สำหรับใครที่สั่งซื้อไม่ว่าจะออนไลน์หรือว่าสั่งซื้อจากทางที่จะซื้อผลิตภัณฑ์แบบนี้ไปเนี่ย
ถูกต้องครับ
ลองแกะกล่องแกะแพ็กเกจออกมาหน้าตามันจะเป็นยังไง แล้วขั้นตอนการทำที่จะเอาไปใช้ใช้ยังไงให้ปาร์เกอร์สาธิตให้ดู
ได้เลยครับ อะ เดี๋ยวจะสาธิตแล้วกันนะครับ ตรงเนี้ยเวลาพี่แกะซองออกมานะครับ เขาจะเจออยู่ สอง ตัวนี้เลย หลายท่านสงสัยใช่ไหมว่าทำไมถึงต้องมี สอง ตัวนะฮะ ซึ่งกระบวนการของเขาเนี่ยเขาจะใช้วิธีการหมักเนาะ การบ่ม เขาจะแยกน้ำแยกเนื้ออะฮะ
ค่ะ
น้ำสมุนไพรจะเอาไว้หล่อเลี้ยงเนื้อครีมเวลาเนื้อครีมแห้ง ส่วนกระปุกครีมเราจะเอาไว้แต้มไฝ ขี้แมลงวัน กระเนื้อ ติ่งเนื้อนะฮะ นี่คือตัวนางเอก แต่ตัวนี้เอาไว้หล่อเลี้ยงเนื้อครีมเฉยๆพอหยดใส่
ขาดไม่ได้สองตัวนี้ต้องคู่กัน
ถูกต้อง
ตลับหนึ่งนี่คือแต้มได้
แปดสิบ จุด
แปดสิบจุด
ถูกต้องครับ
แต่ถ้าไปเลเซอร์ครั้งหนึ่ง
จุดละ ห้าร้อย
จุดละห้าร้อยแปดห้า
อา เท่าไหร่ดี <laughs> อ่าไม่คำนวณแล้วกัน
เออนะคะก็ว่ากันไป
เดี๋ยวค่อยให้พี่ๆไปกดเครื่องคิดเลขเอาเองนะฮะ
อ่าค่ะ
เปิดออกมาเนื้อครีมจะเป็นประมาณนี้ จะเป็นประมาณนี้ฮะ
สมุนไพรกี่ตัวคะอยู่ในนี้
หลากหลายเลย แต่หลักๆเราจะใช้ลิ้นทะเลกับเปลือกหอย
ค่ะ เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวตั้งต้น
อืม
อืม ตัวหลักๆของเขาที่จะทำให้มีส่วนประกอบของตัวนี้ตัวอื่นเราจะใช้บางส่วนกันจำนวนน้อย
อืม ค่ะ อืม
นะฮะ ถ้าเราใช้ตัวอื่นเยอะมันจะไม่เป็นเนื้อครีม อ่า ประมาณนี้ แล้ววิธีใช้ง่ายมาก เปิดออกมา หยดตัวนี้ใส่ ตัวนี้ไม่ใช่น้ำกรดนะฮะ เดี๋ยวหยดใส่ผิวให้ดู
อ่า
อ่า ตรงนี้เป็นน้ำสมุนไพร เดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกตรงน้ำสมุนไพรอีกทีหนึ่งนะฮะ วิธีใช้เอาอุปกรณ์แต้มขึ้นมา ในซองเราจะมีแถมให้
อืม
นะฮะ
มีแถมให้ด้วย
ถูกต้อง
กี่ชิ้นคะในซอง
มีหนึ่งชิ้น
หนึ่งชิ้นนะคะ
หนึ่งชิ้น แล้วก็อีกหนึ่งชิ้นรวมกันเป็นสามชิ้น
ในซองนี้
ถูกต้องครับ
นะคะ
ไปหาสำลีกันเอาเองได้เลย เราจะไม่ได้แถมสำลีให้อ่า
อืมค่ะ
อีกหนึ่งอุปกรณ์ต้องมีสำลีนะฮะ เปิดออกมา เนี่ยฮะ พอเราหยดใส่ปุ๊บให้เราคนเข้ากัน คนให้เข้ากันนะฮะ เวลาเราแต้มนะฮะ ให้เราแต้มเท่าจุดที่เป็น จุดไหนที่เป็นไฝเป็นกระติ่งเนื้อขี้แมลงวัน
ค่ะ
พี่กุ้งจัดการเลยไหมฮะ
คือวันนี้มีไม่ไม่ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีหุ่นมานะ
สนใจไหมฮะ ไม่มีหุ่น
ไม่มีคนที่จะมาลองสาธิต
เออ
วันนี้เดี๋ยวพิธีกรเป็นหุ่นเลย
เออ
มีไฝอยู่จริงๆแล้วมีไฝอยู่จุดหนึ่งที่อยากจะเอาออกเหมือนกัน แต่ว่าจุดนั้นมันเปิดเผยไม่ได้
<laughs> เอ้ยเดี๋ยว
เอาจุดบนใบหน้าก็แล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวรอหลังกล้องแล้วกันนะ <laughs> อ่าจัดไป
เออหลังกล้องนะคะ หลังไมค์ตรงจุดนั้น อ่ะ
งั้น
ถ้างั้นเดี๋ยวลอง
ใช้กับพี่กุ้งเลยดีกว่านะฮะ
คือ สภาพหน้ายังไงก็ตามหมายถึงว่าแต่งหน้าไม่แต่งหน้าแต้มได้หมดเลย
ได้หมด
อืม
ครับ แค่ตรงนั้นน่ะ อ่า บาง บางท่านนะ ถ้าแต่งหน้ามาหนาเกินอย่างเงี้ย เราจะแนะนำให้เช็ดก่อน เคลียร์ก่อน แต่ของพี่กุ้งมองเห็นชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ เราแต้มได้เลย
ลาก่อนไฝจ๋าเลยจัดการได้เลยอ่ะ
เออลาก่อนไฟจ๋าอืม เกิดมาสิบปีก็ลาตรงนี้แหละฮะ อ่ะ ลุยเลยนะเอาเลยไหมพร้อมนะฮะ
อ่ะลุยเลยเอาทุกคน พร้อมค่ะ
พี่กุ้งขึ้นเขียงแล้วนะฮะ
ขึ้นเขียงแล้วนะคะ จะเป็นยังไง
เออ
วันนี้พิธีกรลองเองเลย
ลองเองเลยนะ
ลองเองนะคะ
วันนี้เราไม่มีหน้าม้า ไม่มีคนที่นำมา
ไม่มีอะไร
ใช่ไหม เอาพิธีกรเลย
<laughs> เอาพิธีกรนี่แหละอ่ะ
<laughs> โอเค อ่ะขออนุญาตพี่กุ้ง
อ่ะทำยังไง ค่ะ
จุดนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่จุดนี้ไหมฮะ
ใช่ใช่
ดูวิธีใช้นะฮะ แตะครีมพอประมาณนะครับ แล้วนำไปแต้มเท่าจุดที่เป็น แต้มอย่างนี้ เพียงแค่นี้ เนี่ยฮะ แล้วจับเวลา จับเวลาครับพี่
ค่ะ
ประมาณ สามถึงห้า นาที
น้อยไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่น้อย เราทำแค่นี้แหละ
อืม
เราทำแค่นี้พอนะครับ แต่มันจะมีวิธีที่เร็วกว่านั้น
ค่ะ
เร่งเร็วกว่านั้น เราจะแตะให้เนื้อครีมซึมลงไปให้เร็วขึ้น
อืม
นะฮะ
วิธีนั้นคือ
อืม เราจะต้องแตะย้ำๆ โดยที่ไม่ต้องรอให้ตัวครีมทำงานเอง ถ้ารออย่างนี้มันจะนานเกินไป ระยะเวลา
ต้องต้องแต่ย้ำๆแล้วล่ะ
ใช่ ต้องแตะย้ำๆแล้วแหละ
แต่มันไม่มีความแสบอะไรเลย
ยังไม่แสบใช่ไหมอืม
อืม
ครั้งแรกเราจะไม่รู้สึกอะไรนะฮะ พี่กุ้งบอกความรู้สึกหน่อยครั้งแรกเป็นไง
คือความรู้สึกตอนนี้ยังไม่มีความรู้สึกอะไรเลย เพราะว่ามันไม่ได้แสบไม่ได้ไม่ได้มีปฏิกิริยาที่เหมือนกับแสบร้อนอะไร
อืม
เพียงแค่ว่ามีความรู้สึกว่ามันมีเนื้อครีมเย็นๆมาแตะตรงนี้เย็นๆเออมาแตะตรงนี้
เย็นใช่ไหม เออเย็นๆ อันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะฮะ
เออความรู้สึกมันมันเป็นความรู้สึกไง
พี่พิธีกรใช่ไหม ถ้าสมมติว่ากลัวแพ้นะ ถ้าพี่ๆท่านใดกลัวแพ้ พี่ๆเทสตรงนี้ นี่ตรงนี้
อืม
พี่กุ้งขอยืมตรงนี้นิดนึง
คือวันนี้พิธีกรแบบทุ่มเทมาก
เออทุ่มเทนิดนึงพี่กุ้ง
อืม
ยังไงก็ไม่แพ้เนี่ยวนได้เลย
อืม
ร้อนไหม แสบร้อนไหมตรงนี้ รู้สึกยังไง เห็นไหมมันจะมีความสากของ
เออรู้รู้รู้สึกเย็นนะ
สมุนไพร ไม่ร้อนใช่ไหม
ไม่ร้อนไม่ร้อน
อันนี้ผม
อืม
ผมทาจนซึมไปเลยนะ
อืม
เห็นไหมฮะ นี่คือ
ค่ะ
เฉยๆเลย งั้นเรามาแตะกันเลยดีกว่า
แต่เพิ่มนะคะทุกคนคะ
แตะเพิ่มดีกว่า
ดูดูไปพร้อมกันเลย
ดูพร้อมๆกันนะฮะ ดูพร้อมๆกันวิธีใช้ เราจะแตะเท่าจุดย้ำๆลงไปเรื่อยๆ อย่างนี้ฮะ พี่กุ้งรู้สึกยังไง พี่กุ้งต้องบอกนะ หยิกผมแรงๆก็ได้
ยังไม่มีอะไรเลย
เออยังไม่มีอะไรนะฮะ ตรงนี้เราจะแตะย้ำๆเท่าจุด เดี๋ยวผมขอหยดน้ำสมุนไพรเพิ่มเติมดีกว่า ตัวนี้นะฮะ
รู้สึกว่า <laughs> รู้สึกว่ามันจะแข็งแกร่งมาก มันจะไม่ไปจากเราแล้ว
ใช่ กี่ปีแล้วพี่กุ้งเม็ดนี้
ก็น่าจะตั้งแต่ตอนที่เรา birthday มานะ <laughs>
Birthday <laughs> birthday มาเลยนะ อ่ะ ลุยต่อฮะ อันนี้เราจะแตะให้ซึมลงไปเลย ตัวครีมก็จะทำงานเร็วขึ้น พี่กุ้งรู้สึกคันๆหรือยัง ไม่รู้สึกเลยเหรอ
มีมีนิดนิดนิดนึงนิดนึงอ่าเริ่มเริ่มเริ่มมีนิดนึงแล้วยิบยิบยิบนิดนึงอ่าใช่ใช่
มีนิดๆแล้วใช่ไหม นิดนิดนิดนึงแล้วใช่ไหม ยิบยิบยิบนิดนึง อ่ะเดี๋ยวแตะเพิ่มอีกนิดนึง
คือเดี๋ยวอธิบายให้คุณผู้ชมได้ได้ชมไปด้วยเผื่อว่าเอาไปใช้ที่บ้านแล้วมันไม่ไม่รู้สึกอะไร
ได้ ใช่ คือการที่จะทำให้เขาหลุดออกมาได้ เราอาจจะต้องรู้สึกนิดๆ แสบๆคันๆนิดๆนะฮะ แต่ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นอันตราย เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันมีรากนะครับตามตำราแพทย์แผนไทยเชื่อไหมว่าไฝน่ะถ้ามันไปทับเส้นเลือดหรือทับเส้นเอ็นเนี่ย
อืม
บางทีเราจะมีอาการปวด อาการตึงคอบ่าไหล่ก็มีอืม
อืม
เป็นตัวการหนึ่งเลย ถูกไหมฮะ
อืมค่ะ
ถ้าเราเอาออกปุ๊บ มันก็จะไม่มีรากไปกดทับตรงเส้นเลือด กดทับตรงเส้นเอ็น
อืม
การนวดศาสตร์แพทย์แผนไทยก็สามารถช่วยได้ แก้อาการคอบ่าไหล่ก็มี ถูกต้องไหมฮะแต่ถ้า
แล้วแล้วแล้วนอกจากไฝล่ะ
อืม
ถ้าเป็นติ่งเนื้อ
ติ่งเนื้อ
ถ้าเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะตาปลาอะไรพวกนั้นน่ะได้
ได้ แต่ว่าตาปลายังไม่แนะนำให้เอาไปทำเอง เราจะแนะนำให้ใช้เฉพาะไฝ ขี้แมลงวัน กระเนื้อ ติ่งเนื้อซึ่ง
ค่ะ
สี่ อย่างนี้ลูกค้าสามารถทำเองได้ หรือนะครับเป็นสิวหิน สิวข้าวสาร สิวอุดตัน
อืม
อย่างนี้ได้เลย
ก็ได้ใช้ใช้วิธีการเดียวกัน
ถูกต้อง แค่แต้มเท่าจุดที่เป็น หลังแต้ม ทิ้งระยะเวลาไว้ สามถึงห้า นาที
อืม
พอครบระยะเวลาเช็ดด้วยสำลีออกมา
อืม
แค่นี้เองแล้วเราก็แต้มใหม่ครั้งที่สอง
แล้วมันก็จะหลุด อ๋อ
ครับ มันจะฝ่อแห้งยุบลงไป แล้วก็เป็นสะเก็ดสีดำ แต่ยังไม่หลุดทันทีนะฮะ แต้มเท่านี้รอหลุดประมาณ
อืม
สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด วัน เท่านั้นเองครับ
อืมนะคะก็แสดงว่าต้องมีการเพิ่ม
อ่า ง่ายไหม ถูกต้อง
เติมไปเป็นระยะระยะใช่ไหมคะ
ถูกต้องพอเช็ดออกมันก็จะยังติดอยู่แบบนั้นแหละ
อืมค่ะเอาล่ะค่ะคุณผู้ชมคะก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในชุมชนนะแล้วก็มีการยกระดับขึ้นมาจนเป็นที่รู้จักนะคะในระดับประเทศแล้วนั่นก็คือสมุนไพรของหน่อยสมุนไพร
อ่าแล้วก็รอหลุดเอง
N Herb Product นะคะจากอำเภอตาลสุมอุบลราชธานีนั่นเองนะคะสำหรับใครที่อาจจะมองหาเรื่องของการเขาเรียกว่าแต้มไฝแล้วก็อยากจะลาไฝจุดนั้นไปนะคะก็ลองเปิดใจแล้วก็ลองมาเป็นศาสตร์ทางเลือกอีกแบบหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะให้น้องปักเกอร์ได้ฝากช่องทางติดต่อไว้หน่อยว่าเผื่อสนใจผลิตภัณฑ์ต้องไปติดตามช่องทางไหนบ้างคะเชิญ
ได้ครับ ก็ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ โดยเฉพาะแพลตฟอร์ม TikTok นะครับ อ่า พิมพ์คำว่า N Herb Product Official หรือถ้ามันยาวไปนะครับ ค้นหาไม่เจอให้พิมพ์คำว่าหน่อยสมุนไพรนะครับ จะเจอทันที พิมพ์ใน TikTok ได้เลยนะครับ เนื่องจากเราไลฟ์สด TikTok อยู่ตอนนี้นะฮะ
ค่ะ
อืม
อ่าก็เขาเรียกว่าการันตีจากผู้ใช้นะคะจากลูกค้าเองนะคะว่าใช้ได้ดีจริงๆด้วยนะคะและที่สำคัญสำหรับใครที่สนใจก็ลองทักเข้าไปใน
อา ครับผม
TikTok นะคะก็ได้เช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชมคะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะคุณปักเกอร์นะคะคุณสิทธินันท์ธนโรจน์ชัยกุลนะคะเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการด้านการตลาดกลุ่มสมุนไพร N Herb Product นั่นเองที่ได้มาแนะนำเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เขาเรียกว่าบอกลาไฝไปหลายคนก็อาจจะยังไม่เคยนะคะเพราะว่าอาจจะด้วยงบประมาณอะไรอาจจะยังไม่ไม่ไม่เคยไป ไปลาไฝตรงนั้นนะคะลองเปิดใจแล้วก็เอาไปแต้มดูแต้มได้แปดสิบจุด ในในตลับเดียวนี้นะคะคุณผู้ชมคะนั่นแหละนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับวันนี้เวลาของรายการตลาดไม่วาย by ทีวีอีสานหมดเวลาแล้วนะคะต้องขอบคุณทุกการติดตามสำหรับผู้ประกอบการท่านไหนไม่ว่าจะเป็นร้านเล็กหรือว่าร้านใหญ่สามารถที่จะให้เราเป็นช่องทางในการที่จะสื่อสารแนะนำผลิตภัณฑ์จากชุมชนแบบนี้ได้เช่นเดียวกันไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะสำหรับวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะลาไปแล้วสวัสดีค่ะ